โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว หลอด แอล อี ดี นะครับ ของยี่ห้อ GPNE รุ่น อาร์ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ขั้วที่ผมใช้ตรงนี้นะครับ เป็น เอช สี่ นะครับ เป็น เอช สี่ ใช้กับ Mitsubishi Xpander นะครับ ลักษณะโดยรวมนะครับ ตัวบอดี้นะครับ เป็นเหล็ก หรือเป็นอลลอยอะไรสักอย่างนี่นะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ส่วนหลอดเนี่ยที่เท่าที่เราเห็นนะครับ มันจะมีทั้งน่าจะเป็นไฟสูงและไฟต่ำนะครับ อยู่ในตัวเดียวกัน เพราะมันเป็นของ เอช สี่ นะครับ ตัวแป้นนะครับ แป้นตัวนี้ ปกติที่ผมเคยเจอนะครับ มันจะเป็นพลาสติก แต่ตัวเนี้ย เท่าที่เคาะๆดูเนี่ย มันเหมือนเป็นอลลอยหรือเป็นเหล็กอะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับ ตัว driver ตัวบูท นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองใส่ให้ดูนะครับ โอเคครับ หลอดซ้ายมือนะครับ เป็นหลอดของ Philips นะครับ ที่ผมซื้อมาหลอดละประมาณ พันหกร้อย โดยประมาณ ขวามือนี่ก็จะเป็นหลอดของ GPNE นะครับ ตัว อาร์ สี่ สังเกตได้เลยนะครับ ตัวชิปหลอดเห็นไหมฮะ Philips จะหลอดเล็กนิดเดียวเองนะครับ ตัวของ อาร์ สี่ ตามราคาครับผม เพราะว่าตัว อาร์ สี่ นี่ สี่พัน นะครับ ตัว Philips นี่ พันหกร้อย นะครับ ตัวบอดี้ไอตัวล็อกตัวเนี้ยที่ผมบอกนะของ Philips จะเป็นพลาสติก นะครับ ของ จี พี จะเป็นค่อนข้างเป็นโลหะนะครับ ไซส์ก็ประมาณนี้นะครับ ยาวกว่ากันนิดนึง นะครับ แต่ตัว หลอดตัวชิปเซตหลอดตัวนี้จะเท่ากันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงแล้วผมมารีวิวต่อ ขออนุญาตไปใส่ก่อน อันนี้คือความสว่าง
แต่ถ้ามองผ่านฟิล์มอะสีสีจะดีกว่า เพราะฟิล์มมันดำมาก
อันนี้ถ่ายจากด้านในนะครับ ฟิล์มตัวนี้หกสิบนะครับ ฟิล์มหกสิบ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จะเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ ไฟสูงนะครับ ต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับ สีก็โอเคอยู่นะครับ ไม่เหลือง ไม่ขาว นวลๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับผม